สวัสดีครับ ชื่อนายรัฐภูมิ โสรัตน์ วันนี้จะมาพูดหน่วยที่ 5 วัสดุก่อสร้าง สรุปสาระสำคัญ วัสดุก่อสร้างแบ่งออกได้ 3 ประเภทใหญ่ๆ คือวัสดุก่อสร้างทั่วไป เช่น ไม้ หินทราย กรวด และอิฐ เป็นต้น วัสดุมุงหลังคา เช่น สังกะสีและกระเบื้องมุงหลังคา เป็นต้น วัสดุปูพื้น เช่น ปาเก้และกระเบื้องปูพื้น เป็นต้น ไม้เป็นวัสดุก่อสร้างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น เครื่องเรือนที่พักอาศัยและอุปกรณ์การเกษตร เป็นต้น ไม้อัด หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการประกอบสมดุลโดยการนำไม้บางหลายแผ่นมาประกอบให้ยึดติดกันด้วยกาวและลักษณะสำคัญคือการจัดให้ไม้บางแต่ละแผ่นมีแนวเสียนขวางตั้งฉากกับกันเพื่อเพิ่มคุณสมบัติทางความแข็งแรงและลดการขยายตัว อิฐ เป็นวัสดุก่อสร้างที่เกิดจากการผสมทรายดินถ่านและแกลบอัดบดให้เป็นดินเหนียวแน่นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนำไปตากให้แห้งและนำไปเผาอบให้สุกเพื่อใช้ในการก่อกำแพงผนังบ้านพักอาศัย เป็นต้น หิน หมายถึงมวลของแข็งที่ประกอบไปด้วยแร่ธาตุชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดตัวกันอยู่ตามธรรมชาติสิ่งมีชีวิตเพื่อตายลงทับถมกันเป็นตะกอนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ชิ้นส่วนใหญ่บนเปลือกโลกจึงประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆ เช่น ตระกูลซิลิเกตและตระกูลคาร์บอเนต เป็นต้น หิน แบ่งออกได้ 3 ประเภทใหญ่ๆ คือ หินอัสนี หินตะกอน และหินชั้น หินแปร ทราย คือเมล็ดของแร่ธาตุต่างๆ ที่เป็นวัสดุก่อสร้าง ใช้เป็นส่วนผสมของคอนกรีต ทรายเป็นเม็ดเล็กๆ ที่แตกแยกออกมาจากหินโดยเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางโตไม่เกิน 2 เมตร ถ้าโตกว่านี้เรียกว่ากรวด ประเภทของทรายแบ่งออกเป็น 4 ชนิด คือ ทรายบก ทรายแม่น้ำ ทรายทะเล และทรายย่อย ปูนซีเมนต์ หมายถึงเป็นวัสดุที่ใช้ประสานในงานปูนทุกประเภท โดยเป็นผงละเอียดเมื่อนำไปผสมกับน้ำในปริมาณที่พอดี ซึ่งจะเกิดการจับตัวหรือแข็งตัวเกาะติดแน่นกับวัสดุที่นำไปผสม ปูนขาว คือวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างได้มาจากการเผาหินปูนและบดให้เป็นผง ใช้ยึดประสานหินเพื่อปรับค่าความเป็นกรดด่างของดินน้ำและสำหรับบ่อกุ้งบ่อปลา เล้าไก่และบ่อบำบัดน้ำเสียเป็นต้น คอนกรีต คือวัสดุก่อสร้างชนิดหนึ่งโดยประกอบด้วยส่วนผสมสองส่วนคือวัสดุสาร ได้แก่ปูนซีเมนต์กับน้ำผสมกับวัสดุผสม ได้แก่ทราย หินและกรวด เมื่อนำมาผสมกันจะคงสภาพเหลวอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งนานพอที่จะนำไปเทลงในแบบหล่อที่มีรูปร่างตามต้องการ เมื่อคอนกรีตแข็งตัวเต็มที่แล้วจะมีความแข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักได้ แต่ทั้งนี้จะแปรไปตามอายุของคอนกรีตที่เพิ่มขึ้น ขอบคุณครับ